เสขปฏิปทา สนธยาธรรมิกถา วันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2547 เรื่องจรณะ 15 ตอนที่ 2 โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ตั้งทักขิณาทาน อันมีผลอันสูงเลิศในสมณพราหมณ์เหล่านั้น จะมีความสุขเป็นวิบาก จะมีอารมณ์เลิศเป็นไปเกื้อกูลแก่สวรรค์เมื่อตาย จงไปทำบุญกับพระสงฆ์รุ่นอย่าไปทำลายอย่างนั้น ให้อย่าไปทำอย่างนั้น เศรษฐีก็เลยถามต่อไปว่า ใครเล่า ซึ่งเป็นยอดสมณพราหมณ์ในที่นี้ ที่ว่ามะทัปปมาทาปริวิเลตา เว้นขาดจากความมัวเมาประมาท มันมีแนวมาของพระอยู่10 อย่าง ไม่ขอนำมาพูดมันจะเสียเวลา พระก็มีแนวมันอยู่เมาอยู่ได้ เมา10 แนวคนใครสิฟังมือใหม่ซะก่อนมันบอก พวกเศรษฐีทั้งหลายเพื่อนก็เลยบอกว่าพระสารีบุตร ไม่มีใครเกิน ท่านผู้นี้น่าจะเป็น ยังผลอันสูงเลิศให้เป็นไปในทักขิณาทานของคน ก็เลยตกลงพรุ่งนี้เราจะไปนิมนต์มาฉันที่บ้านถวายผ้าสามผืน เช้าก็เลยไปนิมนต์ท่านก็ มาฉันที่บ้านตั้งใจจะถวายผ้าสามผืนนี้เพื่อจะได้บุญเป็นผ้าที่มีเครื่องไม่ค่ามาก ปรากฏว่าในขณะที่เดินมามีคลอง ข้ามห้วยข้ามคลอง คลองนั้นไม่มีสะพาน มีไม้ท่อนเดียวพาด แล้วก็มีราวให้จับ ชายคนนั้น แกเป็นห่วงแกบอกว่า ท่านผู้เจริญท่านสารีบุตรผู้เจริญ คลองนี้มันลึก แต่ไม้กระดานไม่มีไม้ค้อนเดียว ถ้าท่านไต่ไปพลาดไปตกลงไป จะเกิดเสียอวัยวะจะเจ็บปวด กับผมก็น่าจะได้รับบาปรับกรรมด้วยแต่ผมจะข้ามไปก่อน จะขอรอช่วยเหลือให้ท่านเดินทางด้วยความระมัดระวังนะผมจะข้ามไปขอช่วย ท่านสารีบุตรว่ายังไงรู้ไหม อาสาสปโตโหตุอุปาสกอุปาสโกอุบาสกเอ้ยเบาใจเถิดไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงทำยังไงอุบาสกเดินปั๊บพระสารีบุตรเจ้าผักกระเทียวกับ เจ้าผักกระเทียวรู้ไม่พอแล้วด้วยเลย มันยังมาบอกว่าอาสาสปโตโหตุอุปาสโก อุบาสกเอ้ยเบาใจเถิดบ่เป็นยังดอก เจ้าผักกระเทียวกับ ทกเขมรเลย ถอยหลังไป 2-3 ก้าววิ่งเลยโดดต้องข้ามเลย ไม่ได้ไต่หัวเลย เศรษฐีนั่งดูปองอนิจจังตายแล้ว นึกว่าพระอริยเจ้าพระอรหันต์ที่แท้ลิงเดโมดีๆนี่เลย มา เมื่อถวายหมดถึง3 ผืนตัวเองถวาย2 ผืนก็พอ อีกผืนหนึ่งเอาไว้ถวายองค์อื่นจะได้บุญเพื่อไม่ได้จากองค์นี้จะได้จากองค์อื่น นี่หายไปแล้วองค์ผืนหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เดินต่อชายคนนี้ก็ศรัทธาตกโวก เดินไปอีกก็ไปถึงอีกคลองหนึ่งมีสะพานอย่างเดียวกัน ชายคนนี้ก็เลยบอกว่า ท่านสารีบุตรผู้เจริญคลองนี้ยิ่งลึกนะ ผมเป็นห่วงท่านมากผมจะไปคอยช่วยท่านในโน่นถ้าท่านตกลงไปพลาดพลั้งไป จะปวดเสียอวัยวะองค์ข้าของท่าน ผมจะได้รับบาปได้รับกรรมด้วยผมมีความเดือดร้อนใจ ก็ว่าอีกนั่นแหละ อาสาสปโตโหตุอุบาสโก ไม่ต้องเป็นห่วงดอกอุบาสกเอ้ยเบาใจซะ ทีนี้ถอยหลังไปอีกเป็น19มันคลองมันลึก จอดปกติปั๊บ วิ่งผ่านพ้นจนในยานโดยลิ้นฐานโดนที่นี่จง ข้าไปโน่น มีอีกไหมคลองอยู่แถวนี้ ชายคนนั้นป้องกันนี้จังเลย ศรัทธาตกบุก ตายตายแต่ลิงชัดๆเลย เมื่อใช่พระอริยะอริยะอะไรดอกลิง ไม่ต้องถวายถึง2 ผืนถวายผืนเดียว อีก2 ผืนนี้เอาไว้ถวายองค์อื่นเพื่อจะได้บุญถวายกับลิงไม่น่าจะได้บุญนึกในใจ ไปอีกเกิดจะถึงบ้านแล้วเหลืออีกคลองหนึ่งคลองนี้เล็กเล็กๆมีไม้กระดานแผ่นหนึ่ง แต่ไม่มีราวจับ ก็เลยบอกนั่งลง ท่านสารีบุตรผู้เจริญคลองนี้เป็นคลองเล็ก แต่มีไม้กระดานแผ่นเดียวเล็กๆไม่มีราวจับข้างบน ผมกลัวท่านจะตกลงไปจะเจ็บขาเจ็บแข้ง ผมจะมานั่งรอคอยที่นั่นนะ เพื่อเป็นอะไรไปผมจะได้ช่วยท่านทันผมจะไม่สบายใจเลยถ้าท่านเป็นอะไรไป ก็ว่าอีกนั่นแหละอาสาสปโต โหตุปาสโกวาโสเอ้ยไม่ต้องห่วงหายห่วงเถอะสบายใจเบาใจได้ ทำยังไงทีนี้ไม่โดด เดินไปแค่นั่งปั๊บเอาก้นตลอดตลอดตลอดไป ขึ้นมาคานขึ้นมา คานก้อยก้อยขึ้นมา คนนี้นั่งมองดูตกใจ ทำไมหนอไม่กระโดดของเล็กๆเดินลงก็ไม่ลงคานลงไป เอาก้นค่อยๆไถลงไปแล้วก็คานขึ้นมา พอขึ้นมาปั๊บ วาโสคนนี้ก็เลยกราบแล้วก็นั่งพนมมือถาม พันเตสารีบุตรโต ท่านสารีบุตรผู้เจริญ คลองนี้ก็เล็กทำไมท่านไม่โดดข้ามเหมือนคลองอื่นที่มันใหญ่กว่า สีนิทังเตระทาราวะอโหสิอิริยาปโท อิริยาบถของท่านในขณะนี้ละมุนละไมน่ารัก เหมือนน้ำมันเหลวไหลออกจากปากภาชนะน่าเลื่อมใสยิ่งนัก โอ้ช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนักทำไมหนอท่านจึงไม่กระโดดของเล็กๆขืนกระโดดก็ไม่ได้สักผืนในสี มันหายไปเลยสอง มันเลยอยู่ผืนเดียว แต่ขืนกระโดดไม่ได้สักผืนเลย ตกใจขนลุกขนพองสยองก้าว แหม นึกว่าลิงรู้ไหมแต่ของเราคิด ว่าจะถวายผืนเดียวก็รู้อีกด้วยว่ายังเหลือผืนเดียว ถ้าอาตมาไปกระโดดอีกไม่ได้สักผืนเลย อาตมารักษาขุมทรัพย์ไว้ให้โยม อย่าลืมนะพวกโยมทั้งหลายศรัทธานี่เป็นทรัพย์นะ ที่เรามาที่นี่ก็มาด้วยศรัทธา ศรัทธานั้นเป็นทรัพย์ของเรา ศรัทธาวิตังปุริสเศรถัง ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนในโลกนี้ อย่าให้ทรัพย์ของท่านหมดไปนะ มาที่รักษาทรัพย์ไว้ให้ดีๆนะเพราะอาตมาอาจจะรักษาให้ท่านไม่ได้พอ พระสงฆ์องค์เจ้าเหล่านี้จะรักษาทรัพย์ให้แก่ท่านไม่รู้จะได้สักแค่ไหนจะต้องรักษาด้วยศีลวัตร ข้อวัดปฏิบัติที่งดงามจะช่วยรักษาน้ำใจของท่านมีศรัทธา ศรัทธาของท่านนะครับมันหายไปมันก็ทรัพย์หาย ศรัทธาวิตังปุริสเศรถังศรัทธาคือทรัพย์อันประเสริฐของมนุษย์ ของบุรุษในโลกนี้ เมื่อมาถึงบ้าน ถวายอาหารแล้วก็ถวายหมดทั้งสามผืนนั่นแหละไม่ได้ถวายผืนเดียวหรอก ถวายหมดแล้วก็ไปส่ง สะพายของไปส่งที่วัด ไปส่งเสร็จ ก็กลับไปกราบพระพุทธเจ้าอยู่ในวัดเวฬุวัน ก็ไปเล่าเรื่องกระโดดข้ามเขาของพระพุทธเจ้าฟัง ว่าเอ๊ะท่านสมบูรณ์ ทำไมเป็นอย่างนั้น ถ้าว่าเป็นพระอรหันต์กิริยาอาการของท่านเหมือนดิง ถ้าว่าไม่เป็นผมคิดท่านก็รู้ เขาก็เลยสงสัย ผมสงสัยโยมพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอสังสยังอย่าสงสัยเลย บุตรของเรา เธอทำอาสวะให้สิ้นแล้วเป็นพระขีณาสพ ผู้ทำอาสวะสิ้นไปแล้วอันไหลซ่านหมดแล้ว เธอเป็นพระอรหันต์จะสงสัยเลย เธอทำลายกิเลสสิ้นแล้วแต่เธอถ้าไม่สามารถทำลายวาสนาของเธอ อย่าลืมนะวาสนาทำลายยากนะ วาสนาดีก็มีวาสนาชั่วก็มีถ้าดีเรียกว่าสุวาสนา ปริปากังปริมิตา ถ้าวาสนาดีเป็นจะบ่มบารมีให้สุกงอม ปริปากังแปลว่าสุกงอมสุกเที่ย maturation ภาษาฝรั่งว่าอย่างนั้น จึงจะบอกว่า เธอทำลายอาสวะกิเลสสิ้นแล้ว แต่เธอไม่สามารถทำลายวาสนาได้ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำลายวาสนาได้ ลดบอลลุ่มของมันลงนิดหนึ่ง ก็ได้ เป็นนั้นว่า เราเข้าใจวาสนานะท่านบอกว่า สารีบุตรนี้เธอเป็นลิงติดต่อกันมา500 ชาติ นิสัยคือลิงนิสัยตกค้างความเคยชินตกค้างนั่นแหละคือวาสนา เพราะฉะนั้นเรามาฝึก เสขาปฏิปทาฝึกเจริญสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆมันจะไม่เป็นนิสัยให้แก่เราบ้างเลยไม่เป็นวาสนาให้แก่เราบ้างเลย ไม่ได้อะไรก็มันได้วาสนานะ พรุ่งนี้เราจึงจะมาต่อ การเจริญสมาธิภาวนาแบบ อารัมมณูปนิชฌาน เพื่อเอาความสุขในปัจจุบันทันตาเห็น ให้ได้ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ สงสารกับผมสงสารอาตมามันเหนื่อยไม่มีเสียง ไม่เกินอำนาจความสามารถของพวกเรา ใน อนุภาพของการเจริญอานาปานสติ สมาธิภาวนาทั้งสี่ผลนี้ไม่เกินอำนาจเราไม่เลยวิสัยของพวกเรา พรุ่งนี้เราจะได้พูดกัน เวลาวันนี้มันล่วงเลยมาเกินจะ3 ทุ่มแล้วผมจะได้ไปตอก เส้นเอต่อไป ขอความเจริญงอกงามในอริยจริยธรรม ในสมาธิที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ ให้กลายเป็นทิฏฐุชุกรรม จงบังเกิดมีในจิตในใจของพวกเราทั้งหลายโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สา
สุวาสนา
ธุ
ปริปากังปริมิตา โพธิญาณังปริปุเรนติโหต
สาธุ
ุ จิรังทีขมัฏฐานังตถาคตเวทิเตโหต
สาธุ
ุ สาธุแล้วต้องรักคำสัญญาไว้นะ เขาบอกว่าจิรังทีขมัฏฐานังอิมัสมิงตถาคตเวทิเตโหตุให้ท่านทั้งหลายพากันจิรังยั่งยืน ในศาสนาในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วนะชาติหน้าจึงสึกนะ โหนะโหตุนะ แต่ว่าสาธุเราจะไปหากันสึกเลย
โอ้ย
ผมจะสิพาสึก
เอาอยู่บ่ขอสุดท้าย
เบิดบัว คือเดินสาธุเลยเอาสึกแล้ว
ครูบาอาจารย์นิมนต์คุกเข่าขึ้นนะครับ พร้อมเพียงกันญาติโยมกราบทีหลังกราบ
สาธุ
กราบ
สาธิวุฒิงสัมปาปุณยมะธรรมเมริยปเวทิเทโห ตุ
กราบ